เมื่อ dollar เปรียบเสมือนแบงก์กงเต็ก และคริปโตเปรียบเสมือน เขาเรียกว่าเป็นอากาศธาตุนะครับ หรือเป็นอากาศ เพราะว่า dollar เริ่มเสื่อมถอยลงเรื่อยๆ และหมากตัวนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ และมูลค่าการตลาดหรือการเงินโลกจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
มูนไปด้วยกันกับช่อง Amazing Moon Story นะครับ วันนี้เรามาเข้าสู่ในเรื่องของแบงก์ dollar เนี่ย ถ้าเกิดเปรียบเสมือนกงเต็ก และตลาดคริปโตจะเปรียบเหมือนอากาศธาตุจริงหรือเปล่า หมายความว่าอะไรนะครับ หมายความว่าเมื่อ dollar เนี่ยเริ่มที่จะหมดค่าลงเรื่อยๆนะครับ แล้วตลาดคริปโตจะกลายเป็นเขาเรียกว่าจะกลายเป็นอากาศนะครับ คือไม่มีคุณค่าเลย ท่านผู้ชมคิดว่าไงนะครับ อ่ะ วันนี้เรามาดูมุมมองของของคริปโตกันดีกว่านะครับ ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น เราเห็นแล้วนะว่าในช่วงนี้นะครับ เนื่องจากกลุ่ม Bridge แล้วก็เรื่องของอ่าน้ำมันนะครับ โลก สหรัฐไม่ได้เป็นเจ้าโลกอีกต่อไปนะครับ เนื่องจากว่าอ่าน้ำมันเนี่ยที่เคยไปตกลงกับเจ้าชายซาอุนะครับ จนกลายเป็นเปโตร dollar ในช่วงก่อนหน้านั้นนะครับ ที่อเมริกาเนี่ยไม่เอา dollar เนี่ยค้ำประกันกับทองคำแล้ว ในสมัยของดิกสันนะครับ นั่นแหละนะครับ เป็นจุดเริ่มต้นที่ dollar เนี่ยถูกขยายใหญ่มากขึ้นนะครับ ให้มันมีความกว้างมากขึ้น เนื่องจากสงครามพิษของสงครามทำให้ dollar เนี่ยค่อยๆจะเสื่อมค่าลง dollar ต้องผลิต เขาเรียกว่าตัวของแบงค์นะครับ คือมีการพิมพ์แบงค์เพิ่มขึ้น ทำให้ต้องเปลี่ยนแนวนะครับ มาค้ำประกันในน้ำมันแทน คือหมายความว่าทุกคนที่จะซื้อน้ำมันต้องซื้อผ่าน dollar เท่านั้น ผลปรากฏที่เกิดขึ้นนะครับ ณ ตอนนี้คืออเมริกาไม่มีน้ำมันแล้ว หมายความว่าเงิน dollar โดนลดทอนอำนาจลง รวมถึงพันธบัตรรัฐบาลโดยเฉพาะกลุ่มบริกนะครับ เริ่มที่จะทำการจับมือกันเพื่อจะเทขายเงิน dollar มากยิ่งขึ้น แม้แต่จีนเองก็ยังมีข่าวเรื่องนี้ อ่ะ เราท้าความไปถึงตรงนั้นแล้วนะครับ ถึง ถึงเบื้องหน้าเบื้องหลังเบื้องลึก สงครามก็เป็นพิษทำให้เงิน dollar นะครับ เสื่อมค่าลง เพราะว่า dollar นะครับถูกเทขาย นะครับ การเริ่มต้นจากสงครามรัสเซียยูเครนจริงๆคือ dollar เนี่ยถูกทำการเทขายนะครับเทขายจากรัสเซียนั่นเอง และหลังจากนั้นก็เริ่มมีสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนมากขึ้น นะครับจนกลายเป็นสงคราม ตัวแทนนะครับระดับตัวแทนที่มีการสู้รบตบมือกันตลอดปี สองพันยี่สิบสอง สงครามเกิดขึ้นนะครับความปั่นป่วน การเงินของโลกก็มากขึ้นตลาดคริปโตก็มีความปั่นป่วนมากขึ้น ฉะนั้น ในอนาคต dollar จะกลายเป็นแบงก์กงเต็กจริงหรือเปล่า หลายคนตีความนะครับว่าแบงก์กงเต็กคือ dollar คือไม่มีค่าเลย นะครับและหลายคนก็ตีความว่าถ้า dollar พัง ตลาดคริปโตจะขึ้นมา และตลาดคริปโตจะพังงาดหรือทองคำจะพังงาดมันจะพังงาดได้ยังไงถ้าไม่มีเงิน dollar เอาแหละนะครับฉะนั้นเราจะค่อยๆตีความไป แล้วก็ให้ท่านดูภาพไปทีละส่วนทีละส่วนนะครับว่าตอนนี้สถานการณ์ ข่าวเกี่ยวกับคริปโตที่ผ่านมาเนี่ย มันมีอะไรบ้างนะครับที่ ที่พอเป็นหลักแหล่ง และสามารถที่จะเดาถึงอนาคตได้บ้าง และคุณควรจะถือสินทรัพย์อะไร นะครับ ฉะนั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ Bitcoin Bitcoin เป็นคำตอบนะครับ ฉะนั้น คุณบอกว่า dollar เนี่ยจะไม่เสื่อมค่าลงเป็นไปได้ไหมเป็นไปไม่ได้ แต่พอเวลามันเสื่อมค่าเนี่ยเฟดไม่สามารถจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้ นะครับไม่สามารถที่จะคุมเงินเฟ้อได้ เฟดจะปล่อย นะครับ ฉะนั้น dollar จะค่อยๆลดทอนอย่างรวดเร็ว มีมูลค่าน้อยลงมากๆเห็นไหมสังเกตว่าวันนี้ dollar นะครับเท่ากับเงินยูโรแล้วอะ สิ่งที่ตามมาก็คือ dollar เมื่อเฟดไม่มีการคุมนะครับโดยขึ้นอัตราดอกเบี้ย เงิน dollar จะร่วงลงเท่าไหร่เราไม่สามารถคำนวณได้ แต่เรารู้นะครับว่ามันมีคนถือพันธบัตรรัฐบาลอยู่ dollar ยังไงก็มีคุณค่า แต่ dollar จะเข้าสู่สภาวะเป็นแบงก์กงเต็ก อ่ะตรงนี้ทุกคนหลายคนงงนะครับหมายความว่า dollar จะเข้าสู่สภาวะถดถอยแบบถึงขีดสุดจริงหรือ ผมตอบเลยว่าไม่จริง นะครับไม่จริงแต่ จะมีปัญหากับตลาดคริปโตไหม ไม่มี นะครับไม่มี ดูเหมือนจะมีนะครับและและคนหลายคนพยายามที่จะทำให้เราคิดว่า dollar เป็นหัวใจของตลาดคริปโต คุณลองคิดดูนะครับคริปโตถ้าเกิดจะพังงาดล้ำโลกได้ โดยมีเงิน dollar จริงหรือเปล่า อันนี้ต้องตอบนะครับ อันนี้ต้องตอบเลย คุณดูแล้วกันนะครับ USDT เป็นหัวใจของ stablecoin ของตลาดคริปโต ตอนนี้ไม่เท่ากับเงิน dollar แล้ว หลุด peg อะนะครับ ตอนนี้ยังมีอีกเสาหนึ่งคือ USDC นะครับ ฉะนั้นสิ่งที่ตามมาคือ USDT หลุด peg จะเท่ากับเงิน dollar เหรอ อืม หลายคนก็ถามนะ เฮ้ย มันจะเท่ากันเหรอ แล้ว USDT เท่ามันเป็นเงิน dollar เหรอ นะครับ อันนี้เป็นคำตอบหนึ่งที่ที่หลายคนต้องตอบนะครับว่า USDT เท่ากับเงิน dollar เหรอ แล้วถ้ามันเปรียบได้เสมือนเงิน dollar แล้ว เงิน dollar เมื่อมีการเสื่อมค่าเรื่อยๆ USDT จะมีการเขาเรียกว่า อ่า เสื่อมมูลค่าไปกับ dollar หรือเปล่า อันนี้เป็นคำตอบที่น่าสนใจนะครับ คนเอามาเปรียบเทียบจะนั่นเหรอนะครับ จะมีปัญหาพร้อมกับ dollar หรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นคำตอบที่น่าสนใจ แต่คำตอบหนึ่งนะครับ คนก็คิดว่าตอนนี้อ่าคริปโตเนี่ยต้องพึ่ง USDT อย่างเดียวนะ ผมลองให้คุณคิดว่าคริปโตพึ่ง USDT อย่างเดียวหรือไม่ มีค่ายอื่นจริงนะ แต่ USDT ใหญ่ที่สุด Tether ใหญ่ที่สุด แต่คนหลายคนก็ถามว่าตกลงแล้วอ่ะ มันจะได้หรอ ถ้า dollar เสื่อมจริงๆนะครับ แล้ว USDT เนี่ยจะกลับขึ้นมาได้หรือเปล่า มันจะมีมูลค่าหรือเปล่า คนหลายคนจะใช้ USDT เพื่อจะซื้อในอ่าเหรียญในตลาดคริปโตเมื่อตลาดคริปโตเกิดปัญหาจริงหรือเปล่า ผมตอบเลยนะครับว่า USDT จะเสื่อมค่าตามมูลค่าของ dollar งงไหม <laughs> ไม่งงนะ USDT จะเสื่อมตามค่ามูลค่าของ dollar จริงนะครับ แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ ใครที่ถือ Bitcoin เยอะที่สุด นั่นก็คือบรรดาพวกวานวานทั้งหลายนะ นักลงทุนของอเมริกานะ ต่างหลายฝักหลายฝ่ายเริ่มถือ Bitcoin มากขึ้น และผมก็เชื่อนะว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์นี่ต้องถือนะ ขนาดแกเนี่ยยังไปให้หุ้นนะครับ ไปซื้อหุ้นกับบริษัทหนึ่งในบราซิลนะครับ เป็นบริษัทฟินเทค ให้บริการคริปโตนะ ให้คนบราซิลเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงตลาดคริปโตได้มากขึ้น ถามว่า USDT จะเสื่อมไหมตาม dollar เสื่อมครับ แต่คุณต้องดูช่วงเวลา ผมไม่เชื่อว่าแบงก์ dollar เนี่ยเป็นแบงก์กงเต็กตลอดไปคือมีการล่มสลาย แต่มันเป็นหมากตัวหนึ่งนะครับ เพื่อจะทำให้โลกของเรา มันพัฒนา มัน develop นะครับ มันพัฒนามากขึ้น มันพัฒนาจาก จากก้าวหนึ่งของเงินที่เป็นเงิน เงินกระดาษ เงินเหรียญ ไปสู่เงินดิจิตอล อะไรที่จะเป็นคำตอบสำหรับเงิน dollar จริงๆนะครับ ที่จะกลับขึ้นมานั่นคือ ซี บี ดี ซี แต่ บี ดี ซี ซี บี ดี ซี กว่าจะใช้เนี่ย ป่านั้นนะครับ ระบบของเงิน dollar เนี่ย มันเสื่อมค่าไปลงไปมากแล้ว นะครับ ฉะนั้นเมื่อมีการใช้ ซี บี ดี ซี ซี บี ดี ซี จะ ทำให้เงิน dollar แข็งค่าขึ้น นะครับ หมายความว่าหมากตัวนี้หมากเกมนี้นะครับ ที่เราเห็นสงครามเห็นความเสื่อม เหลื่อมล้ำความเสื่อมค่าของ dollar ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นเพียงแค่ชั่วคราว นะครับ มันไม่เข้าสู่สภาวะแบงก์กงเต็กแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก แต่มันเข้าแน่ และเมื่อมันเข้านะครับ อะไรจะมาแทน dollar ได้ หยวนหรือเปล่า รูเบิลหรือ ตอบได้ไหม ยากนะครับ สถานะทางการเงินที่ไม่มีการเปิดเผย รัฐเป็นตัวคนควบคุม เงินสกุลเหล่านี้ไม่มีทางพังงาดมาเป็นที่หนึ่งของโลกได้ ฉะนั้นอะไรจะเป็นได้ นั่นก็คือ Bitcoin Bitcoin จะเข้ามาแทน dollar นะครับ ในชั่วระยะเวลาอย่างน้อยปีหรือสองปีก่อนเกิด having ผมเชื่อว่าก่อนเกิด having นะครับ จะเป็นช่วงราคา Bitcoin ร่วงที่สุด อีกกี่ปีจะถึง having นะครับ เราจะนับถึงประมาณสี่ปี ฉะนั้น having จะเกิดทุกสี่ปี นะครับ ฉะนั้นการเกิด having เนี่ย ก็จะเป็น อ่ารอบไซเคิลของ Bitcoin นะครับ เราจะเห็นว่าในช่วงนี้ ในปีนี้ สองพันยี่สิบสอง เนี่ย มันมีการเขาเรียกว่า collapse นะของตลาด นะ มากเลย นะครับ เราก็เห็นแล้วว่าในช่วงที่เกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สองพันสิบสอง สองพันสิบหก สองพันยี่สิบ และอนาคตนะครับ การเกิด having เนี่ย จะประมาณปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ฉะนั้นคุณมีเวลาที่ก่อนที่จะเกิด having เนี่ย ประมาณอีกปีครึ่ง หรือสองปีนะครับ เพราะมันเกิดเดือนมีนานี่ ประมาณปีเกือบสองปี นะครับ ช่วงเวลาหลังจากนี้ จะเป็นการ ที่ตลาดคริปโตเนี่ยพุ่งจนสุดขีดเลย นะครับ Extreme Expert เลยนะ พุ่งนะครับ เพราะมันจะมาแทนเงิน dollar ในช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น เพราะคุณต้องดูนะครับว่ามหาอำนาจ อยู่ที่เงิน ยู เอส ฉะนั้นเขาไม่ปล่อยให้เงิน ยู เอส ตายหรอก แต่ต้องทำให้เข้าสู่สภาวะแบงก์กงเต็ก นะครับ เพราะว่า ระบบการพัฒนาเศรษฐกิจน่ะหรือว่าการพัฒนาเศรษฐกิจในขั้นตอนต่อๆไป มันมีคนที่เสียผลประโยชน์เยอะ มันก็เลยต้องทำ ถ้าเกิดคุณดูจากข้างบนนะครับ บนยอดหน้าผาเนี่ย แล้วลงไปข้างล่าง คุณจะดูมุมมองอีกมุมมองหนึ่ง สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ไล่ไปตั้งแต่ เดือนตุลา เราก็เดือนกันยาจะเข้าสู่วัฏจักรของเศรษฐกิจแบบเต็มตัว นะครับ หมายความว่า คุณจะเข้าสู่สภาวะคริปโต เป็นแบบว่าคล้ายๆกับ เติบโตอย่างมาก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  เพราะมันจะมาแทนเงิน dollar ในช่วงระยะเวลาหนึ่งเมื่อ dollar เริ่มเข้าสู่สภาวะแบงก์กงเต็ก นะครับ แล้วปัญหาคือว่า dollar เนี่ย จะกลับมานะครับในช่วงที่เกิด having คุณสังเกตเลยนะในช่วงที่ก่อนที่จะเกิด having โดยเฉพาะตอนเข้าประมาณสักพฤศจิกาตุลานะ จนถึงเดือนมีนาปีปีสองพันยี่สิบสี่ จะเป็นการเกิด having ใหญ่และจะมีการเก็งกำไรใหญ่ ช่วงนั้นราคาตลาดจะลง นะครับหมายความว่าช่วงนั้น ซี บี ดี ซี ของ dollar จะพังงานมากขึ้น หลายคนก็ถามว่าแอดแล้วตกลงคริปโตมันจะเป็นเงินสกุลจริงเหรอ ผมตอบว่าไม่จริง แต่เป็นเงินสกุลที่มาแทนชั่วคราว แล้วมันจะแทนได้ยังไงนะครับในเมื่อมันไม่มี ระบบที่คล้ายกับ dollar คือมันมีการแลกเปลี่ยนจริงแต่ว่า มันไม่มีเขาเรียกว่าพันธบัตรใช่ไหมรัฐบาล นะครับเป็นตัวที่ทำให้ คนเข้ามาซื้อเหรียญ มีนะครับ นั่นก็คือใน ยุคของประธานาธิบดีนายิบบูเคเล่ นะครับผู้เป็น คนที่ขับเคลื่อนพันธบัตรรัฐบาลโดยประเทศเอลซัลวาดอร์ จะมีพันธบัตร Bitcoin เกิดขึ้นเขาบอกว่า มีการเลื่อนไปแล้วหนึ่งครั้งตอนตั้งแต่มีนาเมษานะครับจะเข้าสู่กันยาไม่รู้จะเลื่อนอีกป่ะนะ แต่ผมเชื่อว่าไม่เลื่อนละ นายิบบูเคเล่นะครับจะเป็นคนออกพันธบัตร Bitcoin ตัวนี้ แล้วก็จะมีมหาเศรษฐีนะครับหรือว่าอภิมหาเศรษฐีคนระดับแบบบิ๊กบิ๊กเนี่ยเข้าไปซื้อระดับวานนะครับเข้าไปซื้อ นะครับเพื่อทำให้ Bitcoin เนี่ยยกระดับขึ้น ไม่ใช่เป็นแค่เหรียญไว้เก็งกำไร นะครับ แต่เป็นเหรียญที่ ที่สามารถจับจ่ายใช้สอยได้ชั่วคราว แล้วอีกหน่อย Bitcoin จะมี ซี บี ดี ซี ของตัวเอง นะครับ เราได้ทำคลิปนั้นไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ เปโตรคริปโตนะครับ อาจจะมี ซี บี ซี ที่มาแทน dollar ก็ได้ ใครจะรู้ หรืออาจจะเป็น ซี บี ซี ของ dollar ก็เป็นไปได้ นะครับ ฉะนั้นผมคิดว่าน่าจะเกิดขึ้น ในเรื่องของอนาคตเราไม่รู้นะครับ แต่ผมเชื่อว่าในกลุ่มของอเมริกาใต้เนี่ย จะเป็นมหาอำนาจอีกตัวต่อตัวต่อไป เพราะว่า เงินนะ เม็ดเงินของตลาดคริปโตไปอยู่ตรงนั้นนะครับ ผมกล่าวไปจนถึงกระทั่งเป็นแบบสหภาพของอเมริกาใต้เลย นะครับ เป็นไปได้นะครับ แล้วก็จะค้ำจูนกับอเมริกาเหนือนั่นแหละ นะครับ อาจจะมีการลดทอนบางบางจังหวะนะครับ ซึ่งจะมีสกุล ซี บี ดี ซี เกิดขึ้นใหม่ในโลกแน่นะครับ เป็น สกุลที่ น่าจะเป็นสกุลแรกนะครับ และเป็นสกุลเครือสหภาพ นะครับ เป็นพวกเครือข่ายของโลก ซี บี ซี จะรวมตัวกันหมดนะครับ แล้วก็กลายเป็นหนึ่ง ซี บี ดี ซี นะครับ ฉะนั้น หลายคนก็ตอบว่า ซี บี ซี มันมันจะมาเข้ามาทำลายคริปโตหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ มันจะเข้ามา ค้ำจุนนะครับ โดย ซี บี ซี เนี่ยจะเข้ามาค้ำจุนกับคริปโต จะเข้ามาค้ำจุนกับ Bitcoin อาจจะเป็นน้ำมันก็ได้ แต่ว่ามีการผูกเอาไว้กับ Bitcoin บางอย่าง เราไม่สามารถตอบได้ เพราะ Bitcoin มันมีแค่ ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญนะ เป็นไปไม่ได้ว่าเศรษฐกิจจะขยายขนาดนั้น แล้ว ซี บี ซี จะมา ค้ำประกันโดยเป็นทองคำเหมือนเมื่อก่อนหรือ Bitcoin เหมือนเมื่อก่อน นะครับ แต่อาจจะเป็นน้ำมัน เพราะว่าอเมริกาใต้เนี่ยมีน้ำมันเยอะนะ นะครับ เห็นไหมสังเกตว่าโจไบเดนเนี่ย พอตกอับไปขอพึ่งใคร เวเนซุเอลา นะครับ อาร์เจนตินา เขาไล่ออกเลย คุณจะสังเกตเลยว่าตอนนี้ มันคุกรุ่นเรื่อยๆ dollar จะเสื่อมค่าลงนะครับ แต่ไม่ใช่ตลอดไป แต่เข้าสู่สภาวะแบงก์กงเต็กแน่ นะครับ ขาดดุลการค้า ไม่สามารถจะจับจ่ายใช้สอยได้ เอาไปแลกเปลี่ยน กับประเทศไหนเสียเปรียบนะครับ ตอนนี้ dollar เท่ากับเงินยูโรแล้ว ถามว่าตลาดคริปโตจะกลายเป็นอากาศธาตุไหม ไม่เป็นนะครับ ตลาดคริปโตกำลังเป็น เหรียญที่เป็นสกุลหนึ่ง ที่จะมาเป็นแบบว่าถนนนะ ปูถนนให้กับ ซี บี ซี อีก หนึ่งสกุล นะครับ ที่จะเกิดขึ้น เรื่องนี้เป็นเรื่องอนาคตเราไม่รู้นะครับว่า บางทีเนี่ยคริปโตเนี่ยอาจจะกลับไปอยู่กับ กับ ซี บี ซี ของ dollar ก็ได้ หรือว่าจะไปทางของโซนอเมริกาใต้ก็ได้ อันนี้เราเดาเฉยๆเกิดขึ้นในอนาคตแน่นอน นะครับ ดังนั้นเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลย ต้องติดตามกันนะครับ dollar จำเป็นนะครับที่จะต้อง collapse ลง และอาจจะกลายเป็นเข้าสู่สภาวะแบงก์กงเต็ก นะครับ คือเข้าสู่สภาวะแบงก์กงเต็กและคริปโตจะพังงาดมากขึ้น เมื่อไม่มี dollar ชั่วขณะ Bitcoin จะกลับขึ้นมา มีอำนาจแทนเงิน dollar ชั่วระยะเวลานึง นะครับ ฉะนั้นอะไรที่อยู่ในมือของ ของอ่า ของ การเงินโลกเนี่ย นะครับ ก็จะเล่นกันอยู่เท่านี้แหละ นะครับ ไม่คงไม่ไป หยวน หรือคงไม่ไปรูเบิลแน่นอนนะครับ รูเบิลกับหยวนก็จะเป็นตัวขับเคลื่อนตัวหนึ่ง งั้นคุณเห็นเลยว่าตอนนี้มีข่าวว่ารัสเซียจะผลักดันคริปโต แบบเต็มที่ นะครับ เราอเมริกาเนี่ยต่อต้านคริปโตอย่างเต็มที่ ดังนั้นคริปโตนะอาจจะเป็นทางผ่านนี้นะครับของรัสเซีย ชั่วครั้งชั่วคราวก็เป็นไปได้เหมือนกัน เอาละเราพูด โดยทั่วไปนะครับณตอนนี้คือ dollar จะพังไหม ไม่ไม่ถึงกับเหลือศูนย์แต่พังแน่ นะครับเข้าสู่สภาวะแบงก์กงเต็กแน่นอน แต่ตลาดคริปโต Bitcoin จะมาเป็นสกุลเงินชั่วคราว และเมื่อไหร่นะครับที่ Bitcoin เติบโตไปมากขึ้น แสนสองแสนสามแสนมันจะไม่เหมาะเป็นสกุลเงิน มันมันจะโดนลดทอนลงด้วย เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นคือ having เมื่อ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดย having นะครับเกิดขึ้นก็จะลดทอนราคาของ Bitcoin ลง และ ซี บี ซี ตัวใหม่ก็จะขึ้นมาอาจจะเป็นดิจิตอล dollar ก็ได้ หรือว่าจะเป็นเครือของอเมริกาใต้ก็ได้ เราไม่รู้ แต่มาแน่คริปโต จะชนะ นะครับ ในหมากเกมนี้จนถึงปี สองพันยี่สิบสาม ตอนปลายปี จะเป็นช่วงเวลาที่คริปโตพังงาดมากที่สุด ใครจับกระแสตรงนี้ได้ ถือว่าเปลี่ยนชีวิตเลย ใครจับคริปโตได้นะครับและครอบครองมันมากที่สุด คุณจะเปลี่ยนชีวิตฉะนั้นตอนนี้นะครับคุณควรจะมี เงินที่เป็นคริปโต ผสมกับเงินท้องถิ่นของคุณละ ถ้า dollar ถือได้ไม่นาน นะครับ อย่าถือนาน ถือเป็นโอกาสเป็น เป็นครั้งเป็นคราวไป นะครับ ฉะนั้น คุณต้องมีทั้งสองด้านนะครับใน ในกระดานคริปโตคือเรื่องของ เรื่องของเงินที่เป็น เป็นเงินเก็งกำไรกับ stable coin นะครับ เพราะว่าในตลาดคริปโตก็จะมีคู่เทรดหลายตัวนะ ไม่ว่าจะเป็นคู่เทรดของ BNB นะ Bitcoin Ethereum มี เอ ดี เอ มี Shiba อีก นะครับ ฉะนั้นเหรียญเหล่านี้จะกลายเป็นเงินสกุลของโลก นะครับ ชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น มาแทน dollar แต่มันจะไม่แทนได้หมด เพราะว่าโจทย์มัน มันถูกตอบเอาไว้นะครับ ว่ามันเป็นเหรียญแค่เก็งกำไร ฉะนั้นคนจะถือถือแค่การ collapse ของเงิน dollar เท่านั้น การที่ dollar เข้าสู่สภาวะแบงก์กงเต็กเท่านั้น ถือเอาไว้นะครับ เพื่อสร้างความมั่งคั่ง เพื่อทำให้การลงทุนของคุณเนี่ยเติบโตมากยิ่งขึ้น ฉะนั้นข้อมูลตรงนี้นะครับ ก็มีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนแปลงได้ เรามาเล่าให้ฟังนะครับ เป็นข้อมูล เป็นเรื่องเล่านะครับว่า Bitcoin นะ แล้วก็เงินอีกหลายสกุลนะที่มีการใช้ในการชำระเงิน จะขึ้นมาแทน dollar ชั่วคราว ฉะนั้นสภาวะที่ dollar จะกลายเป็นแบงก์กงเต็กไม่ได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ตลาดคริปโตจะกลับมา ชั่วคราวนะครับ จนกว่าโจทย์ ของ เงินสกุลของโลกจะหมดไป นะครับ แล้วก็เงินตัวอื่นจะขึ้นมาแทน ฉะนั้นข้อมูลนี้เป็นข้อมูลชั่วคราวนะครับ ไม่มีอะไรมาก เอาแหละ เราได้ฟังกัน เราได้กล่าวกันแล้วนะครับว่า คุณมีคริปโต คุณไม่ตาย นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณมีเงิน dollar หรือเงิน fiat ในจังหวะที่ผิด คุณมีสิทธิ์ตายได้ นะครับ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นวันนี้สำคัญมากๆนะครับ คือ เรื่องของ Cryptocurrency นะครับ จะเป็นอะไรที่มาแทนเงิน dollar ชั่วคราวแน่นอน อ่ะ เราจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีหลายช่องทาง ช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community เรามีกลุ่ม LUNA มีกลุ่ม Bitcoin ด้วยนะครับ แล้วก็ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน เรามีหนึ่งสปอนเซอร์นะครับ นั่นคือ เอ็กซ์ ที Exchange หรือ เอ็กซ์ ที ดอท คอม สนใจก็ทักเข้ามาที่เพจได้เลย นะครับ เดี๋ยวผมส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ไปให้ อย่าลืมศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับ การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง ผู้ที่ลงทุนควรจะ ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า Bitcoin LUNA Shiba นะครับ Ethereum จะ Go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่าน จะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เอ็กซ์ ที ดอท คอม เป็นกระดานแลกเปลี่ยนมีหลากหลายบริการผ่านแอปพลิเคชันหนึ่งตัว สามารถสร้างรายได้ผ่านหลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นการเทรด แบบ spot ห้าร้อย กว่าสกุลเงิน เหรียญหลากหลายประเภท รวมถึงโปรเจกต์เหรียญต้นน้ำอีกมากมาย การเทรดแบบ อี ที เอฟ การเทรดแบบ Margin การเทรดแบบ Future อยากฝากดอกเบี้ยได้ดอกเบี้ยสูงๆ สามารถฝากได้ทั้งระยะสั้น ระยะยาว Saving หรือ Staking รวมถึงมีเรื่องของ เอ็น เอฟ ที สามารถเข้าไปสร้างรายได้ผ่าน เอ็น เอฟ ที ผ่านช่องทางของแอป เอ็กซ์ ที ดอท คอม มีบริการแบบ พี ทู พี สามารถที่จะชำระเงินผ่านบัตรเดบิต ผ่านบัตรเครดิต ผ่านช่องทางทางออนไลน์ที่เป็นเครือข่ายกับ เอ็กซ์ ที ดอท คอม สามารถซื้อคริปโตผ่านช่องทางของบัตรเครดิต บัตรเดบิต และช่องทางออนไลน์ได้เลย บริการครบเครื่อง ง่ายดายภายในหนึ่ง